ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก หลังจากเกิดกรณีพบยาเสียสาว ในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาโดยระบุว่าวันนี้มีประเด็นร้อนที่น่าสนใจหลังตำรวจเปิดเผยว่าตรวจพบยาเสียสาวในพยานบุคคลหนึ่งในห้าที่อยู่บนเรือคดีแตงโม ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนเปิดแชทลับลงในสื่อหลายหัวว่ามีคนส่งข้อมูลหลักฐานมาว่าคนบนเรือบางคนเคยก่อเหตุมอมสาวแบบนี้มาก่อนผมไม่อาจตอบได้ว่าบุคคลนั้นเป็นใครและเป็นคนเกี่ยวกับที่อยู่บนเรือไหมแต่ในเมื่อคุณมียาแบบนี้อยู่ในกระแสเลือดในวันที่เพื่อนของคุณเสียชีวิตแบบเป็นปริศนาคุณควรออกมาชี้แจงสังคมว่าคุณใช้ยาตัวนี้ด้วยจุดประสงค์อะไรเพื่อรักษาอาการนอนไม่หลับเพื่อรักษาอาการวิตกกังวลซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้คุณต้องมีใบสั่งจากแพทย์เพราะเป็นยาควบคุมถ้าไม่มีก็อดกังวลใจไม่ได้ว่าใช้เพื่อเป็นยาเสพติดหรือเพื่อหวังผลทำอะไรคนบนเรือ